โอ้ฝ่าวปลาบักกะโพดโลด ฮะ สบายดีเด้อพี่น้อง
ว่าตึกแฮโทรหาในเด้อว่า ไอ้ตา อยากตึกแฮ
แห่ใหม่หรือแห่เก่าเนี่ย
ให้เก่า
อืม
มันเห็นอะไรหนูอยู่ ได้บ่ได้แล้ว มาทำ
อ๋อตัวนี้ใหญ่เลยแห่พ่อปู่ยัง เอามาใหม่แต่บ้านผู้บ่นี่ ไปเอาห้ามก่อนว่าซั่น ยามันบ่ได้ ทาก่อนลูกทาก่อนเบิ่งเบิ่งเบิ่งซ้ายนี่มันสิ เย็บอืมไป นั่งทานั่งทา เออมันสิของมันสิของบ่จับบ่จับ ให้ผูกไว้บ่ เดี๋ยวมัน เดี๋ยวรอเบิ่งเด้อพอตึกแฮเด้อ พอกำลังไปเอาห้ำอยู่ มีห้ำ จิ้มลงบ่อ้าลึกลงค่ะ อืม น่ะ ลองหวานห้ามลงไปเบิ่งเถื่อว่า มันมากิน เราเบิ่งห้ามเราเบิ่ง เราเบิ่งเราเบิ่ง
ได้ได้กินปลา
โอ้
อืม
ได้ได้กิน
แต่ว่ามันตัวใหญ่คือตัวน้อย
ลาบ <laughs> ตัวใหญ่หรือตัวน้อยแล้ววะ
ตามนี้ที่นี่แล้วตามนี้
หอยไม่อยาก มันปิ้งแล้วข้างบน
ลาบก่อน
มันแล้วแต่
เดี๋ยวแต่ว่าได้เลย แล้วแต่ช่าง
อะไรกินแล้วนะ
ปิ้งตำหุ่งบ่หรือจังได
เออนั่นแหละก็ดีครับปลาขาปลาเลี้ยงมันตัวไรมันก็ปิ้ง
มันไหนปิ้งนะโว้ยบ่แม่นปลาคองสั่วสั่วสั่ว ของเกลือหัวหารก็เบิดขึ้นสอง
ปิ้งกับตำหูเนาะ
โอเค
ไม่เฮ็ด มันกินเฮ็ดกับแป้งเลย
ผู้ <laughs> ฟรีเขาเฮ็ดเฮ็ดจังได
น้องเขาเนี่ยมาตะวันนกกับพอพอพอ
อืม
มันสิมาแต่ยามแลงมันเคยกินแต่ยามแลงนี่
เออ
แต่ยามนี้บ่ค่อยอยากมา
ตึ๊ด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 
ตัวใหญ่มันมาไก่แล้ว
ตึ๊ดตึ๊ด
ปลาจีนนั่นหลายอยู่บ่ได้กินมันบ่ค่อยบ่มันบ่ทันใหญ่เอาตัวใหญ่ๆยังกินปลาจีน
ตัวใหญ่ตัวใหญ่มัน ทำบ่ใหญ่มันเป็นตะกี้
อืม
ปูปูลูกปลานิ่นน่ะลายเลย คอย่างคอย่าง คอย่างยังวะ มันคาขามันห้ามบ่ เอาไป ถือไปของนะถือไปหาพ่อ โอ้ย ไปพ่อไปตึกทางใดโอ้ บ่ลงน้ำบ่ลงน้ำ นี่เบิดความหล่อ
ตัดกันยัง เละตุ้มเป๊ะ
อากาศน้ำให้ผู้ลูกเอ้ยลูกเอ้ยรู้แหละ บ่ไปยังวะเบิ่งสิพาไปล้างดอก พาไปล้าง เฮ้ยวิทย์น้ำมาให้หน่อย
มันกั้นค่ายนะ
อืมปลายังเด้ ตะเพียนบ่
มาอยู่
เอาดูนะ เดี๋ยวมันตึกบ่ได้ ปลายังน่ะ
เข้ามัน
โอ้ยเปื่อนเบิดเลย <laughs> เบิ่งปลาเบิ่งปลาเบิ่งปลา ปลา เถอะขึ้นมาแล้ว ปลาลูกปลา อ้าวมาห้ามถือไว้บัดนี้ถือไว้ มีอีกตัวหนึ่ง รุดเลย ตัวใหญ่เป็นไรตัว โอ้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 ปิดปิดปิด ปิดฟ้ามัน
ลูกน้องนะ
หืม
แฮ กูไปหาหน่อยกูแม่
เฮ้ย โอ้สภาพมาห้ามบัดนี้เบิ่งดูห้าม แม่มาเบิ่งดู เปิดเลยความหล่อ เกือบพอยับออกมาแน่ ยับออกมาถ่ายอยู่ทั้งพี่ยานมันตกน้องน่ะ บอเราสิใส่เองแล้วดอกเกือบนั่น
บ่ทันใส่บ่ทันใส่ขึ้นมาก่อน
นี่เบิ่งป่านี่เบิ่งป่านี่ เออเบิ่ง อ่ะมาจัดโอ้ย ให้พ่อวิทย์น้ำให้ล้างมือบ่ วิทย์ให้แน่ กรอบมาล้างให้ด้วยเลย
อย่ามา
พ่อพ่อ
มุมเมาเบิดเลยที่ได้อาบน้ำใหม่แล้วมึงนะตรงนี้หน่อยนะ ลูกค้ากับบลงนะ
พ่อพ่อพ่อมาลง มาเบิ่งปลานี่ปลาลักออกแล้วนี่นะ ปิดฝาไว้ดีๆ โอ้ทั้งหวานห้ามพอย่างไปอีก
เสียหมอยไป
สองโตแล้ว อันนี้บ่จักเขาจะว่าปลานิ่นปลานิ่นน่ะตัวหัวใหญ่ๆนี่บ่จักควับควับควับ ควับควับควับ
ตอนนี้มันต่างหากป้ายังบ่ค่อย
ปลานี่คือว่าเฮาปล่อยปีนี้แหละบ่หรือว่าจั่งใด
ปล่อยไปอยู่น้อง
เฮ้อพอเฮ็ดแล้ว ไปไกลเด้อมันสิตกเนาะ เดี๋ยวได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ได้บ่ได้บ่ถามมาดู ถามพอเด้อได้บ่พอสิ มีแต่ขี้ต้ม
สิเฮ็ดตึกปลาจีนให้เบิ่งคือเต้นเป็นนั่น เพิ่นปลาจีนน่ะ สบายดีแล้วพี่น้อง น้องๆหามากินให้ทาง
ช่องมึงมันดู ยังอยู่อยู่บ่มันเสียแล้วบ่ ยังไปไกล
เขาเลี้ยงใช้เด็กๆเลี้ยงงัว
คือเก่า
เกินนี่
เออเออมุนอยู่โอ้กำลังบูดมาเนาะ มาพี่ห้ามบ่ต้องไกลน้ำย่าน
ถืออยู่บ่ได้คือมีดอินเสียงอยู่ ถือมันก็ตั้มตัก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 
ได้ตัวหนึ่ง
ของผมเอามามันสิลงน้ำมาซะเนาะ
จับมา จับมาใส่ จับมา จับมาใส่ใช้ของ ใช้ของไว้
โอ้โห แฮ่บ่มุนเต้นมาซะ
ฮะบ่มนซ้ำได้สามตัวแล้ว น่ะน่ะมาตื่น <laughs> ตกใจ
ป้าตัวบ่มุนก็ถือเป็น
ถือบ่ โอ้อ่าถึงแล้วฮะมาพี่พี่ทางพี่ลูก
บ่มุนก็ถือ ถามโตขนาดบ่มุน
อือหือ โอ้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  โอ้โอ้ตัวใหญ่สำนีใครอยู่ แต่นี้อย่างเนาะมันมีตัวใหญ่กว่านี้อีกเนาะ
ตัวน้อยบ่เอาถ้าปล่อยมันก่อนว่าจะอีสาน
ใช่ลูกหาก็ได้สี่โต หาจากโตหกโตบ่ ปลาลูกปลา ปลา ปลาไว้สร้างลูก แม่ตัวนั้นตัวน้อยพอสิเอาอยู่บ่พอสิปล่อยบ่จักลูก
ห่อใส่อีกเลย เดี๋ยวผมจะลงห่อ เป็นวิน
มันปลดยากวะ สภาพบ่น้อยๆนี่ จักหน่อยแม่สิพางานเปลี่ยนชุดอีก
แล่ ตัวเดียวนี่ก็ได้
กิ่งไปกิ่งมาอยู่บ่ ฮะ โอ้บ่หาเป็นงัวน้อยแม่น้ำบ่นี่บ่ น้ำตุ่มบ่ นี่ป้อนลงของ เบิ่งเบิ่งเบิ่งพอเบิ่งพอ พอได้อยู่บ่นี่บ่ จับแม่จับแม่ลูกอย่าแม่ยันมาหันตกน้ำ อืมจับแม่ไว้เด้อ คนหูคำแพงของแม่เด้อ แม่พามห้ามไปอันนั้นเด้อช่องเบิ่งช่องเบิ่งแล้วช่องเบิ่งแล้ว
ถือกี่ว่าเขามีสมอย บ่ถือ
พอถือช้ำมาทางพี่ลูกมาทางพี่ ว่าแม่แม่อุ้มบ่ได้ได้มาหาเปื้อนแห้ง วันไหม อือผูมันเฮ็ดทางหลังเพิ่นบุ่มเลย เบิ่งบักทั่วดูมาหามีบักทั่วบ่ลูก นี่มีบักทั่วได้นี่บักทั่วมันเกิดเองมันผู้ อืม พอลูกพอตึกแห ตึกแหให้สร้างกิน ตึกแหเอาปลาให้สร้าง ปิ้งปลาตำหุ่งสร้างว่ะ จัดไป ได้แล้วถึกแล้วถึกแล้ว ปลาจีนบ่จะ
น้อยๆเพียน
ปลาหยัง ปลาตะเพียนพอเอาก็ยะ มันบ่อยากม่นบ่ บ่ได้ อาบน้ำบ่มาหามาอาบน้ำบ่ ไปแม่พาเมื่ออาบ
ปลาปล่อยปีนี้ตัวใหญ่เต๋อเลย
ใช่ เอาขึ้นมาให้เมียเบิ่งอยู่เพื่อนอยู่เทียงปะลุงเอ้ย ได้อยู่เพิ่นก็ได้
ได้อยู่แม่ได้ปลาค้างอยู่แน่น
นี่ ฮะ
ปลาค้างไว้ในน้อง
นี่แหละตัวน้อยนั่นตัวใหญ่นั่นเนาะ อยากได้สามีพอดีตัวสองตัวน่ะมันตัวตัวน้อยอยู่
เราจะปล่อยปลอดมันตาย
ตายไปเลย
หลายคนกิน
อืม ลงปลาฟู นี่ปลาหลายๆเติบ
โอ้ยปะนี้
ตัวนี้ปลานิ่นปลาลุง